โอ้ เฮลโล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาดู ผมจะบอกไอดีนะครับ ไอดีเกมของผมอะ ไอดีเกมฟีฟายอะ เห็นมีคนขอเข้ามา คอมเมนต์มานะ บอกว่าให้เอาไอดีอะ จะเชิญเข้ามา นี่คือไอดีผมนะครับ ไอดีในเกมฟรีไฟ นี่ ไอดีฟรีไฟ นี่ 35070192219 เนี่ย ไอดีของผมนะครับ ใครอยากจะอะไรก็แอดมาแล้วกัน ถ้าจะเล่นกับผมนะ ก็แอดมาครับ ถ้าอยากจะเล่นกับผมเอง ถ้าอยากจะเล่นกับผมก็แอดมานะครับ แอดมาเลย <laughs> ไว้เจอกันใหม่ เนี่ย มาบอกแค่คลิปสั้นๆ นะครับ นี่ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน จุ๊บๆ